สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปเอาอาหารน่ะให้ นกให้เป็ดนำกันนะค่ะเด้อ
โอ้ยายบ่ได้แว่นตามา
มากับยายหนูค่ะ ป้ายายเออเนาะค่ะเนาะไปนำกันค่ะ นี่ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเป็ดมันอยู่ทะเลเนาะค่ะเนาะ ป้าค่ะไปเอาอาหารไปให้เป็ดเด้อค่ะเด้อเป็ดทะเลเนาะยายเนาะห่านเนาะหงส์เนาะ
หงส์
เออ
เป็ดเนี่ยวะ
หงส์หงส์หงส์
แล้วก็ปนกันอยู่ทั้งนกทั้งเป็ดนั่นน่ะ เออนกเป็ดน้ำมันแม่นบ่
นกเป็ดน้ำ
เดี๋ยวเกดเออนกเป็ดน้ำมันแม่นบ่
เออ
บดน้ำเก่งๆด้วยล่ะพี่น้อง
เออ
โอ้ก็เย็นหน่อยนึงด้วยล่ะ
เอามันบ่แดดไงมันก็เลยบดมันก็เลยเย็นเออพอมันมีฮอดผ้าพันคอเด้อพี่น้องขาบัดที่นี่ก็ต้องเอาขึ้นจำคอเด้อผ้าพันคอบ่ได้เอามา ต้องแบบซี่เด้อพี่น้อง เออนี่กระดุมเสือก่อน ผ้าพันคอบ่ได้เอามาพี่น้อง
เป็นคนจังหวัดแม่หนูเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เออเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะค่ะเด้อ
ไทยลมค่ะไทยลม
ไทยลมจ้าพี่น้องค่ะจ้าป้ายายเอาอาหารไปให้
ว่าบ่ใครกินแล้วค่ะเด้อ
เออ นั่นละสองคนนะคะเด้อยายกิดกับยายหนูพากันเอาอาหารไปให้เป็ดค่ะ ให้เป็ดน้ำทะเลเนาะยายเนาะ
จ้าให้เป็ดน้ำ
เป็ดห่าน อันนี้เราเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเด้อไทยลมค่ะไทยลม เออจ้า เออ
รูปหัวใจ
เออเขารู้หัวใจเพิ่นยายหนู
รูปหัวใจ
เออ ยายหนูอายุเท่าไหร่แล้วยายหนู
70แล้วค่ะ
ยายหนูอายุ70แล้วเด้อค่ะเด้อยังแข็งแรงอยู่เด้อพี่น้อง70แล้วเด้อยายหนูเนี่ย
นี่แหละค่ะ
ยายหนู70ออกกำลังกายดูยางอยากย่างเก่งเลยนะค่ะเด้อ ยายหนู70ปีค่ะ
ย่างทุกมื้อค่ะ
ย่างสมมุติได้ออกกำลังกายแล้วนี่นะแล้วแข็งแรงเห็นบ่พี่น้อง คนอายุ70เด้อนี่เขาบอกหายังสาวสาวสวยอยู่เด้อ เออเนาะค่ะเนาะ70ยายหนู70ค่ะเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์ไทยลม เออแล้วการเอาอาหารไปให้ อุ้ยให้เด็กน้อยเขาเล่นเหรียญเมืองย้ายเบิ้งให้เด็กน้อยก่อนเอาอาหารไปให้เด็กน้อยเด้อค่ะเอาอาหารไปให้เป็ด โฆษณาเด้อค่ะเด้อ ถามเขาก่อนค่ะพี่น้องค่ะเมื่อกี้ดารานักแสดงเขาเข้าไปในนี่แหละค่ะพี่น้อง คัดตั้งหลายรอบแม่เห็นบ่เนี่ย เห็นว่าพวกนักแสดงเนาะค่ะเนาะ กล้องเขาเปลี่ยนกล้องกันอยู่นี่เห็นบ่เนี่ย นี่ละค่ะพี่น้อง เขามาทำโฆษณา ร้านอาหาร <coughs> ร้านอาหารร้านนั้นพี่น้อง ไม่ใช่ร้านอาหารหรอกร้านขายของอาเซีย แล้วก็โฆษณา เกี่ยวกับโควิดบ่พี่น้อง เออนี่แหละค่ะเนาะ เออ เอา เดี๋ยวขอไปถามเขาก่อนฮัลโหล Er dere lage reklame eller?
Ja.
Reklame mat eller butikken?
Jeg er litt usikker.
ฮะ
Jeg vet ikke helt. Jeg bare er assistent, jeg.
โอเค โอเค Reklame for covid?
Nei, ikke covid.
Nei, ikke covid.
Nei. Nei.
Å ja, en annen.
Nei, jeg vet egentlig ikke helt hva det er.
โอเค
Nei.
โอเค Er det ferdig eller?
Nei, jeg er ikke ferdig.
Ikke ferdig?
Nei.
Å ja. เออ เขาบ่แม่นเกี่ยวกับโควิดดอกเขาว่าเขามาทำการแสดง ถ่ายทำแสดงหนังว่าซั่นพี่น้อง เห็นว่าตากล้องก็ยืนอยู่พุ่นเห็นบ่น่ะตากล้องเห็นบ่น่ะ เออ ข้างร้านขายเบิ่งลงร้านเสื้อผ้านี่เนาะพี่น้องค่ะ เออ เดี๋ยวขอถ่ายก่อนเด้อค่ะเด้อนี่ร้านเสื้อผ้านะ ขายของนะ อันนี้ร้านขายเสื้อผ้านะพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย อันนี้ในเมืองเด้อค่ะเด้อ เมื่อนี้โควิดเปิด เปิดมื้อแรกนะพี่น้องค่ะ หลังจากที่เขาปิดมาโดนเนาะ อันนี้เปิดมื้อแรกเด้อค่ะเด้อ เปิดอีกอาทิตย์หนึงค่ะพี่น้องค่ะ อันนั้นร้านขายยาค่ะ ร้านขายยาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ร้านอาเซียของ บ่แม่นของไทยเด้ของต่างชาติอีกประเทศหนึ่งนะพี่น้อง เออ มื้อนี้สิไปเอาอาหารให้เป็ดเด้อค่ะเด้อ อันนี้ร้านขายเสื้อผ้าค่ะ เออ ดาราค่ะ ไม่พอดาราดอกเขามาโฆษณา นี่ค่ะพี่น้องค่ะเขายืนถ่ายอยู่เห็นว่าเนี่ย นี่นักนั่นเห็นว่าตากล้องเห็นว่าน่ะ
Så konge.
ไป ไปยาย
Er vi direkte inne i kino nå?
ฮะ
Er det live?
Nei, video.
Ja.
Jeg lager video, ikke direkte.
Ja. Oi, oi, oi.
Jeg lager
Og da, på hele gata. Så fint, da.
<laughs> Reklame.
Ja. Reklame.
<laughs> Lage hva heter den da?
Ja.
Lage vise hvordan er Larvik.
Vise hvordan det er i Larvik.
Ja.
Kjempebra.
Ja, ok. Ja. Ja, ok. ไป เออ นี่แหละค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าให้ถ่าย ส่งเขาเอิ้นหยังก่อ ส่งไล่น่ะนะแต่ว่าข่อยเฮ็ดเป็นวิดีโอ อันนี้ธนาคารเด้อค่ะเด้ออันนี้ในเมืองค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นอยากให้เฮาโฆษณาในเมืองให้น่ะนะแต่ว่าข่อยบอกว่าข่อยถ่ายวิดีโอ อันนี้ร้านขายรองเท้าเด้อค่ะเด้อ ร้านขายรองเท้าแต่ว่าข่อยโฆษณาข่อยเฮ็ดไอ้วิดีโอเพิ่นอยากให้ข่อยส่งdirekte นั่นแหม ถ่ายทอดสดน่ะนะ เขาบ่ได้ถ่ายทอดสดดอกเพื่อมันเป็น เพื่อมันมีเสียงเพลงเนาะไปยาย มื้อนี้พายายไปเอาอาหารให้นกเด้อค่ะเด้อ อันนี้ค่ะพี่น้องคะในเมืองเนาะ อันนี้รถมาขายอาหารทะเลเด้อค่ะเด้อ นี่รถมาขายอาหารทะเลค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ตรงที่คนเขามาจดทะเบียนสมรสกันเด้อค่ะเด้อ จดทะเบียนสมรสนะยายมื้อนี้เนาะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ บางคนมาจดทะเบียนสมรสเขาปิดแล้วค่ะเด้อบ่ได้เปิดเด้นี่เพราะว่า มัน บ่ทันได้เปิดเนาะแต่ต้องโทรศัพท์ต้องจองเนาะ ต้องจองเวลาเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ร้าน ขายแว่นตาเด้อค่ะเด้อ นี่ร้านขายแว่นตาตัดแว่นตาจ้านี่ในเมืองเนาะค่ะเนาะ อันนี้ มองเด็กน้อยเล่นเด้อค่ะเด้อ เมื่อนี้เป็นเขาเปิดครั้งแรกเนาะที่เขาประกาศประชุมปิดนะก็เลยบ้านมีคนออกมาเนาะค่ะเนาะ เปิดไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะเด้อแล้วเขาก็สิปิดไม่เด้ อะยาย ไปกับยายหนูเด้อค่ะเมื่อนี้ นี่ค่ะพี่น้องค่ะมานั่งเล่นตรงนี้เนาะถ้าแม่นใบไม้ออกมามันก็สิงามนะยายเนาะ
อืม
นี่ค่ะพี่น้องค่ะในเมืองนะ จ้า เออ อันนี้ก็ร้านขาย เสื้อผ้าเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็มานั่งเล่นนี่ก็ได้นี่พี่น้องค่ะเห็นบ่นี่มองนั่งเล่นเนาะแต่ตอนนี้นั่งบ่ทันได้เพราะว่า มากับห้องน้ำเด้อค่ะเด้อเห็นบ่นั่น ห้องน้ำบ่ได้เสียตังค์เด้อห้องน้ำฟรีค่ะ ไปยาย อันนี้ก็ กำลังปลูกเนาะยายเนาะนี่เนาะ
อืมก็ปลูกไหม
กำลังปลูกใหม่เดี๋ยวเวลามันดอกมามันจะงามเด้อค่ะเด้อ
โอ้งามอืม
มันจะสวยงามเลยเด้อนี่ปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ เออ นี่เด้อค่ะเด้อไทยเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ในเมือง มันก็เงียบๆเพราะว่าหยังเพราะโควิดเนาะค่ะเนาะเขาเพิ่งเปิดมาเลย
กินน้ำ
อันนี้ ปารีสเด้อค่ะเด้อ มองเพิ่นผลิตน้ำนะ มองเพิ่นผลิตน้ำเนาะค่ะเนาะ ปารีสจ้ะปารีส ป้าจ้าไปพี่น้องค่ะนี่โรงหนังเด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้มองจอดจักรยานนี่เห็นบ่เนี่ย จอดจักรยานถ้าพ่อได้เสียจักรยานมาเนี่ยนะหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากหน้าร้อนเขาไม่ค่อยขี่รถค่ะเขาจะชอบขี่จักรยานยางเอาหรือนู่นนี่นั่นออกกำลังกายเขาอันนี้โรงหนังค่ะ <coughs> เออเนาะค่ะเนาะมองนี่มองจอดรถค่ะ นี่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เออเนาะค่ะเนาะนี่โรงหนังค่ะโรงหนังบักใหญ่นึงเด้นี่ เออกะพุ่นน่ะเห็นบ่โรงหนังไกลบักใหญ่นึงพี่น้อง ไปเอาอาหารให้เป็ดเด้อค่ะเด้อหมองทะเลต้นหนาเฮาน่ะนะพี่น้อง เออ ไปเอาอาหารให้เป็ดน้ำกันเนาะค่ะเนาะ เป็ดหรือว่านกเป็ดน้ำนี่แหละนะยายเนาะ
อืม
มากับยายหนูเด้อค่ะเด้อยายหนูอายุ70แล้วพี่น้องค่ะแข็งแรงมาก อันนี้ประตูทางเข้าโรงหนังจ้า นี่แต่ว่าเขาปิดอยู่เนาะค่ะเนาะยายเขาปิดอยู่เนาะ ว่านี่เปิดค่ะแต่ว่าก็เปิดแล้วล่ะไอ้
เดี๋ยวก็เปิดแล้วล่ะ
แล้วก็เปิดแล้วพี่น้อง มันกำลังเข้าหน้าซัมเมอร์ อันนี้มันก็หม่องบ้านพักคนอยู่เนาะค่ะเนาะตรงข้ามกับโรงหนังค่ะ อันนี้กันนี่ล่ะ เสียงนกออกมาแล้ว ห่านน่ะนะเอาอาหารมาให้เป็ดให้ห่าน เออ แต่ว่าลมนิดหน่อยเนาะยายเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ใครได้ใจหนูมาเฮ็ดวิดีโอมื้อนั้นโอ้ยลมคักลมแน่ยาย อันนี้ ต่อจากโรงหนังมานี่เป็น โรงละครเด้อค่ะเด้อ โรงละครนี่ค่ะข้างในนี่นะ โรงละครเนาะค่ะเนาะเป็นกระจกค่ะลงข้างใน แล้วก็เป็นร้านอาหารข้างหลังค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้บ่ล่มน่ะ โรงละครกับพันนี่เปิดค่ะร้านอาหารกับพันนี่เปิด ออกมาตรงนี้ก็เริ่มหนาวแล้ว นี่ค่ะร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ นี่ข้างในนะคะพี่น้องคะนี่ร้านอาหาร ไปเอา อาหารไปเป็ด อยากริมทะเลเนาะยายเนาะ อุ้ยอากาศดีมื้อนี้อากาศดียาย ถ้าโรคโควิดหายมันคงจะน่าอยู่ดีกว่านี้เนาะค่ะเนาะ ประเทศทุกประเทศมันก็เงียบเบิดเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งยายหนูก่อน ยายหนูถ่ายรูปยายก่อนเด้อ นี่เด้ห่านน่ะยายนี่ นี่ พุ่นน่ะเขาเอาให้ตรงไหนยายตรงพุ่นหรือตรงพี่ตรงพุ่นบ่
ฟังนั่นแหละ
ฟังใดยาย
ฟังไปฟังปุ๊บแบบนี้นะ
ไปพุ่นเนาะ หันไปเอาหายอยู่หันเนาะมันยังภาพได้ภาพสวยปะเขาจังได้นั่ง นี่เด้อค่ะเด้อห่านนี่เห็นป่ะนี่ ยายเพิ่นไปเอาอาหารมาให้ ไปยายเฮาขึ้นสะพานไปทางนั้นเนาะ
อาหารเนี่ย
อาหารมาให้ ให้นกให้เป็ดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ข้างหลังโรงหนังเด้อค่ะเด้อข้างหลังโรงหนัง อันนี้ร้านอาหารค่ะ ประตูทางเขาร้านอาหาร โรงหนังสองชั้นเด้อค่ะเด้อสองสามชั้นนี่ล่ะ โอ้ทั้งเป็ดทั้งห่านกำลังพากันมาค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่นั่น กันลอยน้ำลองลองลองมันมาหาอาหารค่ะ เดี๋ยว เนี่ยยายสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะยายสิเอาให้เบิ่ง ไปค่ะ คนบ่ค่อยมีเด้ เห็นบ่นั่นพี่น้อง ห่านมันมาน่ะเต็มอยู่นั่นน่ะ เห็นบ่นั่นห่านนั่น เดี๋ยวเข้าไปว่าน ยายไปว่านนั่งพุ่นมันนี่ตรงนี้มันไอ้มันโบดมันหนาวเอาไปว่านตรงแดดยาย โอ้
รวมกัน
เห็นบ่น่ะพี่น้องคะ กำลังมาแล้ว เห็นบ่น่ะทั้งนกทั้งเป็ด เห็นบ่นั่นเป็ด มันก็ล่ออาหารจากเฮานี่นะ ถ้ามีขนมปังก็เอามาให้มันเนาะ เดี๋ยวยายสิว่านี่เบิ่งเด้อมันกำลังเอิ้นหมู่กันมาเลยเห็นบ่นั่น โอ้โห เห็นบ่นั่นห่านเป็นคูเป็นคูอยู่พี่น้อง ว่าตกแดดนะยายเนาะ นี่ค่ะพี่น้องคะ
อยู่ข้างล่าง
เอายายลงไปว่านอาหารให้ ห่านเด้อค่ะเด้อ เอานี่ทั้งห่านทั้งเป็ดค่ะโอ้ยยายระวังนะจะตกน้ำนะ เออ
ได้ก็สูงสูง
เอาค่ะพี่น้อง นี่ เห็นป่ะจ้ะพี่น้อง พากันมากินน่ะนะ เออ
อาหารสั้นดีเลย
เอออาหารสั้นดีได้นี่ขนมปังค่ะ ทำไมห่านให้เป็ด โอ้โหแลนสักกันจวดจาดจวดจาดมันเล่นกันมันดีใจหลายพี่น้องเอ้ย เห็นบ่น่ะเป็ดก็มีได้นี่ มันดีใจมันเล่นกันแตกบึ้มบึ้มอยู่ โอ้โหพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย เอ้ยแตกบึ้มบึ้มอยู่พี่น้องมันดีใจมันเล่นกันเห็นบ่น่ะ เห็นว่ามันเอิ้นกันมาแตกแซวแซวอยู่พี่น้อง โอ้เต็มทะเลอยู่ เอิ้นกันมากินเด้อค่ะเด้อเห็นบ่นั่น เอ้ยคักเนาะ เอิ้นกันแซวแซวอยู่ เอิ้นกันมากินอาหาร เออจ้ะ ทั้งนี้ห่านนี่ มันนี่บ่ค่อยมีแดดค่ะ หนาวน้อยนึง
ไปหากินอะไรก็เนาะ
ฮะ
นี่เพจตู้มันมีแค่นี้นะ มาแล้วมาแล้ว
ยายไม่หนูจะแผ่นเนี่ย ยายไม่หนูเป็นอาหารจะแผ่นเนี่ย บ่ต้องมีแม่นบ่ เนี่ยเด้อค่ะเด้ออย่ากินเอาให้จะแผ่นก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เอาเนี่ย
เป็นปั๊มๆ
เออเอา อ่านมาให้เป็ดให้ห่านเนาะค่ะเนาะหลายตัวอยู่ค่ะ
เอาไอ้บัว
พอละ อย่าให้โลดอย่าเอาให้เลย
เออเราหากันมาแล้วว่าตั้งอะไรแล้ว
รังมาหลายแตกบึ้มๆแล้วพี่น้อง เป็ดก็มีห่านก็มีพี่น้อง เออ คนน่ะเอิ้นกันมากินแซวซะอยู่คนน่ะ
ข้ามือยายแล้ว
เออ อันนั้นเป็ดค่ะพี่น้องอันนั้นเป็ดอันนี้ห่านเนาะอันนั้นนก อันบินนี่นกเด้อค่ะเด้ออันบินได้นี่นก
คุณอยากเป็น
อันลอยน้ำนี่ห่านค่ะ
ตัวละ
อันสองตัวข้างหน้านั่นเป็ดค่ะพี่น้องค่ะเป็ด เป็นแกบบ้านเฮาเนี่ยนะเนาะ นกเป็ดนะพี่น้อง
เกี่ยวบ้านเฮา
อันนั้นนกเป็ดนกเป็ดแกบบ้านเฮาเห็นบ่น่ะ เออจ้ะเห็นบ่นกอันนั้นนกบินได้น่ะนก อันนี้อยู่น้ำนี่ห่านอัน3-4ตัวนั่นน่ะเป็ดน้อยค่ะเป็ดแกบๆน่ะ แต่ว่าเป็ดมันบ่สู้ห่านค่ะพี่น้องค่ะมันย่านห่านสวบหัวมันมันเลยบ่กล้ามา เออ นกกับพ่อนก ย้ายดึกไปไกลๆนกได้กินน้ำ
สุดฤทธิ์แล้ว
เออ
อุ้ยทานรถตัวนั้น
นกมันย่านห่านเนาะห่านมันเก่ง มันใหญ่กว่าเขาไงมันเลยเก่ง คุณน่ะเห็นบ่น่ะพี่น้อง อันนั้นเป็ดค่ะเลี้ยนน่ะเป็ดเลี้ยนในน้ำได้เด้อพี่น้องเห็นบ่น่ะเบรกเปียดเลย
อยู่ในน้ำ
เออเป็ดเลี้ยนในน้ำได้พี่น้อง อือฮึเห็นบ่นั่น เป็ดเห็นบ่พี่น้อง นกเป็ด แล้วก็นกแล้วก็ห่านเนาะค่ะเนาะ อืม เขาเอิ้นโมกเก้เนาะค่ะเนาะนั่นเห็นว่ามันยืนมันตั้งอยู่หั่นโมกเก้ อันนี้ห่านสว่านเนี่ย อันนั้นเป็ดค่ะอันน่ะเป็ดเนาะค่ะเนาะน่ะเห็นบ่น่ะ อันนี้ก็ร้านอาหารนะค่ะเด้อร้านพิซซ่าค่ะพี่น้องค่ะ ร้านพิซซ่า ใกล้ๆกับเอากับใกล้ๆกับเฮาเอาอาหารมาให้นกเนี่ยนะให้เป็ดเนี่ยนะพี่น้อง เห็นบ่นั่นค่ะอันนั้นก็โรงหนังเนาะค่ะเนาะ เออจ้ะนี่ละ มื้อนี้มื้อแรกเด้อค่ะเด้อคนก็เริ่มออกมาข้างนอกน้ำแล้วพี่น้องค่ะแต่มันบ่แดดเนาะค่ะเนาะ เออ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกจะเข้าเนาะค่ะเนาะย่างไปเบิ่ง มันเปิดมื้อแรกเด้อค่ะเด้อคนบ่ทันได้เข้าออกมาเด้พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องคะข้างในก็เป็น ร้านค้าเด้อค่ะเด้อ นี่ละค่ะ เพิ่งเปิดมื้อแรกค่ะเพิ่งเปิดมื้อแรกคนก็เลยพานออกมาเนาะค่ะเนาะ เปิดแค่อาทิตย์หนึ่งนะคะเด้อ เปิดอาทิตย์หนึ่งค่ะเปิดอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาก็ปิดไม่เนาะค่ะเนาะ เขาลองเปิดก้อนเนี่ยนะแล้วถ่ายเบิ้งค่ะ บ่แดดค่ะ ขี้เมฆหลาย เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย ห่านมาเต็มอยู่พี่น้อง ห่านมาเต็มเลย เขาเอาอาหารมาให้ห่านคือกันเด้อค่ะเด้อ ห่านให้ห่านเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็ดค่ะ นี่จ้ะ